สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่ อ่าสี่นะคะเดือนกรกฎาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่สามเงาค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะพี่น้องคะเอาแรกนี้นะคะแนวทางของปู่สามเงาตำลาวค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการนะคะ
เจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
เอฟ ซี ที่ดูเบิ่งแล้วรวยอยู่
ค่ะ
ฟังหลวงพ่ออยู่วันนี้เนาะอืม
ค่ะ
วันนี้ก็จะปล่อยหวยลาวไป
ค่ะ
แก้มือเล็กน้อยนะผิดถูกก็ไม่ว่ากันเลยนะ
ค่ะ
หวยลาว ก็มีผิดมั่งถูกมั่งก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
เรื่องราวไป
ค่ะ
วันนี้ก็จะปล่อยเลขสามตัว
ค่ะ
สองหมายเลขนะสองหมายเลข
ค่ะ
สองตัว บนล่างนะ
ค่ะ
บนล่างห้าหมายเลข เอา เอฟ ซี ชอบตัวไหนรักตัวไหนหรือรักชอบของใครก็ ซื้อกันไปได้เนาะ
ค่ะอาจารย์
พร้อมแล้วก็เริ่มเลย
ค่ะอาจารย์คะ
พร้อมแล้วก็เริ่มเลย
ค่ะ
นี่เลขวิ่งเนี่ยนะเลขวิ่งเลขเด่นเลขวิ่งเนี่ยนะหกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวหกกับหนึ่งสามตัว
ค่ะ
มีหนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหกค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้าค่ะ
สองตัว ล่าง สองหนึ่ง
สองหนึ่งค่ะ
สี่สี่
สี่สี่ค่ะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ค่ะ
บน
ค่ะ
หนึ่งหก
บน
หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
แล้วใครไม่มั่นใจก็ใส่ไปทั้งล่างและบนเลยก็ได้มันมีเลขติดตัวครับปากไปสองหมายเลขหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกค่ะ
สี่หนึ่ง ศูนย์ห้า
สี่หนึ่งศูนย์ห้าค่ะ
หมายเลขสี่ตัวเพื่อใครเขาจะซื้อนะ
ค่ะ
ก็มีแค่นั้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ พระอาจารย์ก็ขอเจริญพรโยม รัตติรัตน์
ค่ะ
โยมรัตติติรัตติวัน
รัตติวัน สัต
สัต
สัตตมิตร
รัตติวันสัตมิตรนะ
ค่ะ
สัตมิตรนะ
ค่ะ
อืมแล้วก็โยม รัตนา
อืม
ก็ขอ ให้ทั้งสองโยมขอนแก่นนะมาจากขอนแก่น
ค่ะ
มาจากเบิ่งแล้วรวยอันนี้แหละบัญชีมาจากเบิ่งแล้วรวยทางนั้นที่พื้นที่มานี่นะ
ใช่ใช่ ใช่คุณคุณรัตนาอยู่ในกลุ่มไลน์
เราถามว่าคนที่ อืมใช่
ค่ะ
บอกว่าเอามาจากเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
วันนี้ก็โอนโอนมาอีกห้าร้อยนะ
ค่ะ
ทีแรกเขาก็โอนมาร้อยก็ก็วันนี้ วันนี้ก็โอนมาร้อยว่าเพื่อนเขาช่วยทำเพื่อนเขาช่วยทำก็หลวงพ่อก็ขออนุโมทนาบุญ
ค่ะ
กับโยมทุกๆคนนะนะที่ดูเบิ่งแล้วรวย นะแล้วก็
ค่ะ
วันนี้หลวงพ่อก็จะขอบอกบุญผ่านช่องเบิ่งแล้วรวยไปนะ
ค่ะ
ใครที่ไม่ได้ไปวัดเลยเนี่ยไม่ได้ไปวัดไม่ได้ไปถวายต้นเทียน พระอาบน้ำฝนถ้าอยากจะทำบุญก็ ขอเบอร์เบิ่งแล้วรวยไปได้เนาะขอเบอร์บัญชีเบิ่งแล้วรวยไปได้หรือใครฟังเดี๋ยวจะขอจากหลวงพ่อไปก็ได้นะ วันที่สิบ วันที่ที่สิบก็วันพระวันที่ สิบเอ็ดก็เข้าพรรษานะโยมนะวันอาสาวันมาฆบูชาเวียนเทียนวันที่สิบ
อืมอืมอืม ค่ะ
ใครอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญ ก็เรียนเชิญได้หรือไปวัดแล้วก็ไม่เป็นไรหรือคนที่ห่างไกลวัดอยากจะทำ เนี่ยนะทำพระอาบน้ำฝน กับต้นเทียนนะก็แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่จะทำนะไม่ได้บังคับว่าจะทำเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ห้าบาทสิบบาทสองบาทสามบาทอนุโมทนาบุญมาด้วยกันจะได้ร่วม ปัจรวบรวมปัจจัยทำแทงให้มันเสร็จไป นะมันจะได้
ค่ะ
บรรลุเป้าหมาย วันนี้ก็ปล่อยหวยลาวไปแค่นี้นะทั้งลาวทั้งไทยไม่เข้า ก็เจ็บหนักหวยไทยมาออกหวยลาวไม่เอ้ยเลยสองสอง
ใช่ค่ะ
มันน่าเจ็บใจจริงๆเลยเราก็ไม่ได้นึกจะจะซื้อ
ค่ะ
อืม เป็นแบบนี้นะดวงมันกลับหน้ากลับหลัง
ค่ะพระอาจารย์
ใกล้โน้นแล้วนะว่าจะปล่อยหวยไทยนี่อีกเนี่ยใกล้ๆใกล้ๆจะออกก็แล้วนะเพราะเรามันไม่มีเลขล่างนะ
ค่ะ
ไม่มีเลขล่างไม่รู้จะปล่อยยังไง
ค่ะพระอาจารย์
เลขปักหลักไปเลขอะไรไปนะวันนี้ก็ มีแค่นี้เนาะ มีแค่นี้ก็ขอให้ทุกคนที่ดูเบิ่งแล้วรวยเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ขอติดตามกันไปนะติดตามไปก็ปู่ห้วยขาแข้งเขาก็แม่นนะเมื่อวันที่แล้วนะ
ค่ะ
นะมีโชคดีกัน มีเงินทองเงินทองใช้เลยเนาะเงินทองไหล มานะชาลิติเลยคนที่มีกิจการงานเป็นของตัวเองก็ขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองเลย
ค่ะ
เนาะมีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมานะชาลิติ
ค่ะ
เบิ่งแล้วรวยก็ขอให้มีความสุขทั้งครอบครัวเลยเนาะ
ค่ะพระอาจารย์
รำ ช่อง YouTube เจริญรุ่งเรืองเลยเนาะ
ค่ะ
ก็ขอสาธุเลยเจริญพรเลย
กราบนมัสการนะคะพระอาจารย์ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาค่ะแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ปู่เราวิ่งหกกับหนึ่งค่ะ วิ่งหกกับหนึ่งค่ะแนวทางมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หกนะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หกแล้วก็ศูนย์ ห้านะคะลางสอง หนึ่ง สี่ สี่กับเจ็ด ศูนย์นะคะพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงาค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางของปู่สามเงาแนวทางตำลาวค่ะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องคะและก็สิได้ขอตัวลาพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่ก็แบบได้คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ